ป้อมได้แน่ๆเอาเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย ตาย ตายดิ สวยดีเราเลี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สวยดิ ไม่มีจับว่ะ ลงหลังให้อยู่
Make me feel so. ปราบศัตรูให้สิ้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับทุกคน ก็ผมเล่นเป็นโลกิหรือว่า ครับผมโลกินะถูกแล้ว โลกิ roam นะทุกคนแต่ roam ผมไม่ได้เล่นแล้วดิ มาหลอกออกของ roam ไปแล้วนะ ของโลมา ผมบอกเพื่อนก่อน เอาของโลมผมไปแล้วนะ ยังไม่ถอดอีกนะมาหรอก
โจมตีป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาหรอกเหมือนไม่ได้ไม่ให้ผมเล่นโลม ก็คือเอาไปยืนเล่นออฟเฮ้อ ผมมา เฮ้ย ตายไปเนี่ย โอ้มารอด เอาของโลมไปโอ้ไม่ได้เล่นโลมแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเรา
จบแล้วทุกคน ไม่เป็นไร เราก็ไปกัน แวนก็ได้ทุกคน คือ เขาของโลมผมไปอ่ะโดดแยงเล่นโลมมั้ง สวยดิ เอนโซก็เอนโซเถอะ จะจับให้ตายเลย มีทั้งอาญาด้วยทุกคนฝั่งนู้นมีอาญาด้วย
ป้อมเลนมังกรของเรา
คือถือว่าเกมนี้ยังยากอยู่นะทุกคนสำหรับอโลกิมาโลนะ แดดแต่แดดแดดแดดตายไปเนี่ย ไปช่วยเพื่อนก่อนสวยดิ โอ้ย สี่ทีเดียวโอ้ย แหวนไม่ซอยต่อทุกคน โอ้มัน จะเอาโลกี้โลมมาลอกโดนแย่งโลมซะแล้ว
ถูกโจมตี
ออกตีไวด้วย โอเคครับ เราแล้วกันแวนเราได้อันตีมาแล้วทุกคนเราทำการ จับตายนะครับ คือถ้าเกิดว่าเอนโซเข้ามาก็คือโดนจับแน่ๆทุกคน โอเคครับเราออกเป็นรถคูลดาวไปเลยนะ เพราะว่าจะได้
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้นี่ จะได้จับไวๆทุกคน โอ้โหเริ่มบนไปบวกกันไหวไปเนี่ย ผมจะขึ้นทันไหมเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฟึบโอเค ฝันดีครับน้อง เจอฟิกจับอะ ยังไงก็ไม่รอดทุกคน คือผมก็เล่นดีเลยนะ ผมเล่นบนให้ คุณต้องดูแผ่นไหนมาเฮ้ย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 อยา สวยดิสวยดิ โอ้ย เออยิงผมใหญ่เลยทุกคน แวมใจเย็นเพื่อนแวมใจเย็นเพื่อน
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โห แหวน แหวน อย่าโดนดึงนะเว้ย มึงช่วยไม่ได้เลยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
นี่โลกิแล้วก็มีประโยชน์ตรงนี้ทุกคน โลมมันก็แบบ แจ่มๆ กักกักไว้ได้นะทุกคนเพราะว่าอีกฝ่ายเข้ามาหาเราไม่ถึงนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สำหรับตัวโลกิตัวนี้ กักกักเฮ้ยแน่ดึงไม่โดน เราต้อง save mana แล้วนะ เฮ้ย เคลียร์ดิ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  โอ้เป็น carry มึงให้ mage เคลียร์ creep กูต้องเอาเองโอ้ย เมื่อกี้เพื่อนตายไปแล้วนะทุกคนไปไม่ทัน บอลน่าจะแตกอยู่แล้วนะ โอ้โห ขอบคุณนี่เรามาแล้วครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ป้อมได้แน่ๆเอาเลยแล้วกัน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated. Onslaught.
ตาย ตายจริงด้วย โอ้โหเรียบร้อยเรากี่ลม3003ไปแล้วทุกคน ตายนะครับ มาหลอกเอาของโลมมาแต่ไม่โลมเพื่อนนะ เจอแบบนี้ปวดหัวปวดใจจริงๆนะทุกคน คือผมจะเล่นโลมให้นะ
ของเราถูกโจมตี
ตอนตำเลือกตำแหน่งเขาก็ไปออฟนะเขาหยิบเพื่อ เซ็ตของไว้หรืออะไรวะถามกัน โอ้ ปวดหัวจริงๆเลย โอเคตาย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เราต้องรอแวนเรานะโอ้ย ถ้าผมจับผมน่าจะตายอยู่นะทุกคน
ป้อมศัตรูเลย
อยู่ไม่จ้า ยังไม่อยู่ เอ็นล่างเราได้ไปแล้วเราต้องเคลียร์คีปอีกทุกคน เฮ้ยไม่ใช่เคลียร์คีปก่อนนี้รีบไปไหนปะ ไปหาเพื่อนแล้วปะ วันนี้มันเดินกลับมา เมื่อกี้ผมเห็นเขาจะเดินออกโอเคไปขึ้น นี่อ่ะลมของจริงเนี่ยทาร่าเนี่ย เดินตัวติด เดี๋ยวนะ โอเคป้อมกลางแล้วน่าจะได้อยู่ ผมกลางได้แค่นี้เองอ่ะทุกคนอุ้ยตายไอฮอนตาย โอ้ ตายจริง ตายจริงตายจัง โดน มาหลอกมาแล้วว่าไง โอ้โห ปาด
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
อ๋อ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed
โลกี้เราโลเหมือนจะไม่รุ่งเท่าไหร่อะทุกคน ฉีกตำราไปหน่อย คือถ้าเกิดผมได้ของโลมอ่ะคือผมจะมันจะดีกว่านี้เยอะเลยไง save ตัวเอง save เพื่อนได้โอ้โห
ถอย
ตายซะมาหรอก ตายซะ
An ally has been defeated.
นั่นแหละ สวยพี่สวย เอาละครับผมทุกคนเราทำการจับตายกันนะ รอเลี้ยวเอาเลสฝั่งตรงข้ามอยู่นะ ไม่รู้เอาทำไม
ช่วยดู อเลสเตอร์ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สมหน้าเอาลงของโลงไป
Your tower has
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอแรงมากทุกคน
ถอย
เหล็กเกียร์นี่สู้ไปโอไม่น่าได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หนีก่อนหนีก่อน โอ้ยจะตายเลือดเหนือหน่อยกระป้อยเดียว
An enemy has been defeated.
สวยดิ
Your tower has been destroyed.
เอามัน
Double kill.
สวย อายาตัวยังไม่มีอะไรอายามีอนาคต เอามัน
An enemy has been defeated.
สวย ผมขี่หัวทันว่ะทุกคน โอ้ย
Enemy onslaught.
มันยิงแบบนี้เลยเหรอทุกคน เขาเหลือ2แล้วเราเหลือ3ทาร่าจะเกิดทาร่าเกิดแล้วทุกคน
Your tower has been destroyed.
เอาป้อมไม่ได้ คาดว่า
An ally has been defeated.
อ๋อ อย่าทำผมเลย
อเลสเตอร์ ป้อมในของเรา
จับเลยแล้วกัน
ถูกโจมตี
You have been defeated.
โอ้โห วิ่งระยะยาววิ่งแบบพี่ตูนวิ่งไกลๆ
Your tower has been destroyed.
ข้าตายแล้วคน โอ้ว่ายนะพี่เอาของรวมออกเถอะถ้าไม่เล่นอ่ะ เขาไม่เล่น
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
มาหรอกเอาของรวมเลยทุกคนเฮ้ย พอ
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
บวกกันอีกแล้วมาหลอกโดนโซ่ซ่ากระชากแช่ กระโดดไม่โดนปะ
An ally has been defeated.
ไม่ทัน คือป้อมเรานำอยู่นะทุกคน นำหรือตามมาเนี่ย ป้อมล่างแหกไปแล้ว พอ มา โอ้โหลอเลี้ยว สวยดีลอเลี้ยว
Dominating.
Shut down.
เฮ้ย เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย โอ้
Enemy double kill.
ถอย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy triple kill.
โอ้โห ได้มาตัวเดียวตาย4ตัวไม่คุ้มนะทุกคน แบรนด์ไม่เข้ามาช่วย เข้ามาช่วยเติมช้าไปหน่อย
Aced. An ally has been defeated.
มา
Your tower has been destroyed.
เอาใหม่ทุกคน
เลนมังกรระวังด้วย
Your tower has been destroyed. Shut down.
ต้องเอาจริงแล้วนะ โอ้ย นี่ก็ยิงจังเลย
โจมตี กาลี ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
เพื่อนเข้าไปบวกกัน คือผมไม่รู้แล้วนะว่าจะทำยังไงดี คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะทุกคน ตอนนี้ แก้เกมกลับมาได้ไหม เขาน่าจะขึ้นไปเอามังกรนะ เพราะว่ามังกรมันเกิดอยู่นะทุกคนตอนนี้ แฟบไปจ้า อันแน่ อ๋อ ทาร่าเลือกดันเลนนะทุกคน
Holy Dragon has been defeated. ถอย
สวย ได้ทาร่าแล้วทุกคน ถ้าได้ทาร่านี่คือก็น่าจะ ไม่มีตัวอะไรยากแล้วนะ มีแค่เอนโซ แค่จับก็พอ โอเคครับ
ระวังพุ่มไม้
บนน่าจะอยู่แถวๆล่างกันอะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ เฮ้ย
You have been defeated.
โอ้โห มันดักว่ะทุกคน
An ally has been defeated.
เอาดิ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไอคิวไม่ โดนเพื่อน
Enemy double kill. Shut down.
สวยดิ หนืด
Aced.
โอ้โห
Enemy ultimate.
ถ้ามีอาร์กติกนี้ได้นะ อยู่ๆก็ดักพุ่มผม
ข้าคิดแผนใหม่
ครับมา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาดิมาดิ โอ้ย ป่ากับเมดเก็บมันหน่อย
ถอยก่อน
โอ้ เมดมันเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จับไปได้จริงมันต้องจับตัวบางๆนะทุกคน ต้องหันไปจับตัว ไอ้ไวโอนะ ผมก็กันให้ได้เท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะออกไปก็ไม่รู้แล้วนะ ออกจริงว่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยใจนายได้ป่ะเพื่อนโอ้โห
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Shut down.
สวย
An ally has been defeated.
ไม่มีจับว่ะ
An enemy has been defeated. Double kill.
สองตัวสองตัวจับไม่มี
An ally has been defeated.
ไหวแวนไหวแวนไหว
skill ultimate
มา
พร้อมแล้ว
เอาเอนโซก่อนปล่อยทาร่าไปก็ได้มั้ง ไหวปะวะมันจะเข้าวะ มันก็ไม่น่าเข้าผมนะ เออ ชิ้นสุดท้ายผมต้องออกเป็นอาร์ติโอป่ะนะ ต้องไปช่วย เก็บเอนโซนะ
ระวัง Dark
สวยงามเพื่อนสวยเราได้เอนโซมาแล้วนะผมเมื่อกี้
เคลียร์เลนก่อน
อ๋อตื่นเต้นจัง คือผมไม่รู้จะเดินเกมยังไงนะ เขาน่าจะอยู่โอ้โห
An ally has been defeated.
รวมตัว
เอาดาร์กแล้วเพื่อน
โจมตี Dark Slayer
ลงหลังให้อยู่
Been defeated.
โอ้โห
Defeated.
สวย
Enemy double kill.
สวย
Kill.
ได้แล้วได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
เลน Dark ระวังด้วย
An enemy has
ไปกลางเลยกลางจบเลยกลางจบเลย
been defeated.
โอ้ยไม่ได้ว่ะเอนโซอยู่ว่ะทุกคน
Destroyed a tower.
เลนกลาง
ไม่เคลียร์กลางจะเอาบน สวยดิ ไหว
Your team has destroyed a tower.
เพื่อไม่เคลียร์กลางเพื่อจะเอาบนนะ ต้องโอเคถ้าจะเอาบนก็ต้องเข้าให้จบเลยนะ อย่าให้โดนดึง เอ้ยมีใจเกิดสวย
Your team has destroyed a tower.
สวยสวยสวยจบ เรียบร้อยทุกคน เอ้า
An enemy has been defeated.
แมนดึงไปไหนอะ
Aced.
เรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนแวนจะถอยนะผมเห็นอยู่ โอเคจบแล้วผมเข้าไปล้วงไวโอหลังผมนึกว่าไม่ได้ โอ้โหย โอเค ก็ประมาณนี้นะทุกคนโลกิ roam นะครับ roam เหมือนไม่ roam ก็ไม่ได้ roam มาเอาไว้ง่ายมาหลอกเหมือนเอาไปแย่งกับผมแล้วนะ โอเคครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.